มันรู้สึกว่าเย็นขึ้นมันไม่แสบไม่ร้อนแล้วเราก็แบบโอ้โหนึกขอบคุณของลาเวนเดอร์เราเลยว่าโอ้โหช่วยเขาไม่เจ็บไม่แสบอย่างเงี้ย แบบได้แต่ที่จริงไม่พี่ม้วยเข้ามาก็ฟังกับห้องสภากาแฟคือว่าก็รู้แล้วล่ะว่าลาเวนเดอร์ของเราหรือ essential oil ของเราตัว ก็ ให้ผลประโยชน์หรือให้คุณค่ากับชีวิตของเรามากให้ บำบัดทุกส่วนของร่างกายของเราได้ก็นึกถึงว่าช่วยเขาไปเนาะ <coughs> เหมือนกันทำทานทำบุญทำทานเหมือนกันว่าเราก็แลกเบอร์กันก็ได้เบอร์มาแล้วก็ถามถ่ายไปก็บอกว่าแผลดีดีเร็วมากพี่ขอบคุณพี่มากเลยอะไรเงี้ยเราก็มีเบอร์ไว้มีไลน์ไว้คุยกันอยู่ค่ะก็ ลาเวนเดอร์ไม่ใช่แค่กับตัวเรานะคะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าเราเราสามารถช่วยผู้คนได้ก็พี่ม้วยแบ่งปันแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะขึ้นไมค์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ม้วยนะครับนี่ก็เป็นการใช้ oil อีกขั้นหนึ่งนะครับที่ได้ส่งตรงกับ ให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ <laughs> ก็ใช้ตัวลาเวนเดอร์นะครับดูแลนะครับแล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นผอ.สง่านะครับอีกสักหนึ่งท่านครับผอ.มีอะไรมาร่วมแบ่งปันครับวันนี้
ขอบคุณครับคุณพี่ยุทธครับขอบคุณครับนะขอบคุณท่าน MC ครับ
สวัสดีครับ ครับ
สง่าครับผมออนไลน์อยู่พิษณุโลกครับนะครับจากการแนะนำของกุ้งกับกบพารวยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันการใช้
เชิญครับ
Essential Oil ด้วยคนนะครับเหตุการณ์ซึ่งสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เองนะครับเพราะว่ามีอาการจุกเสียดนะแน่นท้องนะครับหลังจากที่ทานส้มตำไปนะครับก็ทำเองนะตำหมูยอแต่ว่าเน้นไปที่ หมูยอก็เยอะนะแต่ว่าผมจะเน้นหากินเฉพาะแค่ตัวของ เส้นมะละกอนะฮะซึ่งกินไปเยอะมากทานไปเยอะมากนะครับพอตกประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งมันมีอาการนี่คือมันจุกตรงบริเวณลิ้นปี่นะแล้วมันก็แน่นท้องนะครับมันน่าจะเราทานเส้นกินเส้นมันไปเยอะเกินมันเป็นลักษณะของมะละกอเป็นมะละกอดิบนะครับมันน่าจะมีความ เหนียวและเข้มข้นของตัวธรรมชาติมันเซลลูโลสมันยังใหม่อยู่มันไม่ใช่มะละกอกึ่งสุกนะฮะ มันก็เลยทำให้จุกแน่นท้องนะผมเองก็ เปิดเอาเซนเจสนะครับในการใช้งานปกติเนี่ยเซนเจสเนี่ย ที่บ้านเนี่ยจะส่งจะเป็น essential oil ประจำตัวของแม่นะครับซึ่งเราซื้อแล้วก็เราออเดอร์มาเนี่ยแล้วเราก็เอาไปไว้ให้แม่1ขวดแล้วตัวผมเองก็จะต้องติดตัวไว้1ขวดประมาณเนี้ยมันยิงปกติไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยพอมีอาการแบบนี้ก็ต้องนึกถึงเซนเจสเลยครับนะครับแล้วก็นำมา หยด ลงบนน้ำดื่มนะครับผมใช้น้ำประมาณสัก1อึกเราอะฮะ1อึกเวลาเราดื่มน้ำเนาะ1อึกเนี่ยผมใช้เซนเจสประมาณ2หยด นะครับเพื่อให้ตัวเซนเจสมันละลายในน้ำนะครับปกติเห็นท่านอื่นเขาใช้แบบหยดบนใต้ลิ้นหยดลงบนลิ้นนะแต่สำหรับผมเซนเจสมันเข้มข้นมากผมก็เลยผสมแค่2หยดกับน้ำ1อึกนะฮะพอเราดื่มไปปุ๊บแล้วเราค่อยดื่มน้ำตามมันจะทานง่ายกว่านะมันกินง่ายกว่า
ครับ
พอสักแล้วก็ที่เหลือเอาอีกประมาณ2หยด3หยดเนี่ยมาทาบริเวณหน้าท้องนะบริเวณที่เราจุกนะตรงลิ้นปี่บ้างบริเวณที่มันเป็นลักษณะของเชิงกับอะไรที่ส่วนของกระเพาะนะฮะในท้องเนี่ย
สวัสดีครับทุกท่านครับ
เราก็ทาถูนวดแล้วก็ปล่อยเขาไว้สักแป๊บนึงผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกินยาพวกลดกรดแงเอ็กอะไรต่างๆที่ผมเคยใช้งานอยู่ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็ ประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะที่ผมใช้งานนะครับก็ประมาณเที่ยงคืนก็โอเคนะครับมันก็ทุเลาเบาบางแล้วก็ทำให้เราหลับสบายแบบไม่ต้องดิ้นแบบตอนแรกมันคือเอ๊ะจะใช้หรือไม่ใช้คือมันดิ้นแล้วมันจุกนะฮะขี้เกียจลุกขึ้นมานะครับแต่ว่า อึดใจก็คว้าเอาเซนเจสนะครับเอามาใช้งานนะครับก็ทำให้สุขภาพตอนเมื่อคืนนี้ก็โอเคนะครับลองการนอนหลับสบายด้วยนะครับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันนอกเหนือจากประเด็นที่การดูแลสุขภาพแบบปกตินะครับทำให้เรา ไว้ใจได้ครับกับ Essential Oil นะครับหลายๆตัวที่ขอให้ทุกท่านเนี่ยลองมีติดมือไว้ติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีอาการนะครับ